ญพ่อแม่พี่น้อง ออกมาฟังนโยบายของพวกเขา ออกมาเร็วออกมาเลยครับ พ่อแม่พี่น้องคนไหนออกมาแล้วขอเสียงหน่อย ผมก็ขอเชิญพรรคสมทรงออกมากล่าวนโยบายกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านผมนายฟ้าตากแซ่เจี๊ยพรรคสมทรง ขอนำเสนอนโยบายให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทราบ ถ้าผมได้เป็นผู้นำท้องถิ่นผมจะทำให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข ทางนี้ ใคร ทำทำไร่ทำนาบ้างครับทำไร่ทำนาบ้างครับ ปลูกยางเปล่าครับ ไร่เท่าไหร่ครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเลือกผมนะครับผมจะ ผมจะปรับเป็นกิโลละสามร้อยบาทเลยครับ จริงไม่ได้โม้ แล้วทางนี้ล่ะทำอะไรกันบ้าง ราคาเท่าไหร่ครับ พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเลือกผมสิผมปรับเป็นลูกห้าสิบไปเลย ดีไหมครับ จริงไม่ได้โม้ ผมขอฝากฝากส่งส่งด้วยครับโปรดเลือกผมผมจะทำพ่อแม่พี่น้องมีความสุขขอขอบคุณครับ
ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ออกมาฟัง นโยบายของพวกเขานะครับ เดี๋ยวอีกสองวันจะเป็นการเลือกตั้งขอเชิญพ่อแม่พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งด้วยนะครับ ประกาศประกาศ พ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านแซ่คู่แซ่หลงวันนี้ก็ถึงวันเลือกตั้งแล้วขอเชิญพ่อแม่พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งด้วยนะครับโปรดฟังอีกครั้งขอเชิญพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านแซ่คู่แซ่หลงออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องชอบก็เลือกไม่ชอบก็เลือกเพราะพวกเขาเหลือเลือก เชิญออกมาเลือกตั้งกันเลยครับ ชื่ออะไรครับ การเลือกตั้งก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ต่อไปจะเป็นการนับคะแนนนะครับ ขอเชิญคณะกรรมการมานับคะแนนนะครับ บัตรที่หนึ่งเลือกครับ บัตรที่สองเลือกครับ บัตรที่สามไม่เลือกครับ ทั้งหมดนี้เลือกครับ ผมทำอย่างยุติธรรมนะครับ การนับคะแนนก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ผลสรุปว่าพรรคสมตรงได้มาเป็นผู้นำทั้งสองหมู่บ้าน ขอเชิญพรรคสมตรงออกมากล่าวคำขอบคุณกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เลือกผมไว้วางใจผม ผมขอสัญญาตามสัญญาที่ผมไว้ให้ไว้ ผมจะทำให้ดีที่สุดขอขอบคุณครับ
วันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยวทางรัฐบาล จะจะนำจะมีคนมาเก็บค่าภาษีบำรุงท้องที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมเงินเตรียมทองมาเก็บค่าภาษีด้วยนะครับ
โอ้อุตส่าห์เลือกคนใหม่แล้วคิดว่าไม่ต้องเสียภาษีนี่ยังต้องเสียกับวันเนี้ยจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย
เออวันนี้ลูกพี่ให้มาเก็บเงินภาษีบำรุงท้องที่ได้ได้หนึ่งบาทเราจะได้เลยวะ
เออใช่ใช่งั้นเราเก็บได้หนึ่งพันบาทไปเลย
เออ แล้วถ้ามันไม่มีให้ล่ะ
มันมันไม่มีให้ก็จัดการ
อ้าวสวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มมาไหนถึงไหนเนี่ยถึงได้มาที่นี่
ผู้ชายไม่ได้ไปไหนมาไหนหรอกพอดีฉันมาเก็บเงินค่าบำรุงที่ดิน
โอ้ตายแล้วฉันไม่มีฉันเพิ่งให้ลูกไปเรียน
ไม่มีไม่ได้วันนี้เป็นเก็บเก็บภาษีให้รัฐ นี่มันจะเบี้ยวนี่ว่า
ฉันไม่ได้เบี้ยวฉันไม่มีจริงฉันให้ลูกไปหมดแล้ว
สรุปเธอจะไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อืม
เฮ้ยมันจะตายหรือเปล่าวะ
ถ้ามันตายแล้วก็ทำลายหลักฐานไปเลย เอา เอา เอา
เออบ้านไม่ดีก็ไม่ได้แล้วถ้าบ้านดีไม่ได้ล่ะเราเอาอะไรดี
เออใช่ใช่เราจะทำไงกันดี
เออเราก็ต้องได้อะไรสักอย่างแหละ
ใช่ใช่
ไหว้พระเถอะลูก
ว่ายายนั่นแหละ
อ้าวเหรออ้าวแล้ววันนี้ไปไงมาไงกันเนี่ย
ผู้ชายไม่ได้ไปไหนหรอกพอดีฉันมาเก็บเงินค่าบำรุงที่ดิน
อ้าวแล้วเก็บได้ละกี่บาทล่ะ
ได้หนึ่งพันบาท
เก็บวันนี้เลยล่ะ
วันนี้เลยครับ
ลืมเลยนะเนี่ยวันเนี้ยไม่มีตังค์จ่ายด้วยทำไงดีเนี่ยลูกมันก็เอาตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าหมดแล้วเนี่ยแต่งตัวสวยดูแม่มันแต่งลูกไม่มีจ่ายแล้วเนี่ย
นี่นี่แกเบี้ยวกันนี่ว่า
ไม่ได้เบี้ยวมันไม่มีดูลูกสิแต่งตัวสวยดูแม่ดูเคอะเคอะคาคาแบบเนี้ยตังค์ที่ไหนไปจ่ายล่ะ
ยายลูกสาวสวยดีน่ารักยาย
สวยเหมือนแม่มันแหละ
ยายจะไม่มีเงินใช่ไหมงั้นฉันขอลูกสาวยายไปพัดเงินแล้วกัน
เอาไปไม่ได้เลยลูกอยู่กับลูกสองคนเลยอ่ะแม่อยากนะไม่ไหวนะ
มานี่
อุ้ย เจ็บนะ
เฮ้ยแกเอาดาบมาทำไมล่ะเนี่ย
อ๋อเผื่อมันสู้
มีแค่ยายแก่ๆกับเด็กตัวน้อยๆจะกลัวอะไรกับมัน
นั่นแหละตัวดี
ไปงั้นเราไปเก็บเงินกันเถอะ แม่พลอยแม่พลอย
จ้า เออมาที่ไหนมาเรียกหน้าบ้านวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาที่ไหนหรอกพอดีพวกฉันมาเก็บเงินค่าบำรุงที่ดิน
แม่แม่ทำไงอะเขามาเก็บเงินนะแม่ทำไงดีอะ ไปฉันไม่มีให้พวกแกหรอก
ไม่ได้วันนี้ต้องเก็บไม่ได้
แม่ทำไงดีแล้วแม่ ก็มันไม่มีจะเอาอะไรเล่า มาคอยขอทานแบบนี้ฉันไม่มีให้แกหรอก ไป
อีแกนี่ไม่มีเงินแล้วยังปากดีอีก
นี่ชี้เลย
คือ
แม่แม่แม่เป็นไงบ้างแม่ไหวเปล่าแม่ ไหว โดนก็ตก แม่ แม่ไหวเปล่าแม่
ออกไป
ปล่อยแม่เลยนะ
ออกไปนะ
ปล่อยแม่ฉัน แม่
หยุด เอ้ยพี่หยุดนะ อย่าเอาไปนะ
ฉันไม่กลัวหรอกมีดอันแค่นั้นอะสั้นสั้น
อันนี้ก็ได้ออกไป
กลัวแล้วเนี่ยแม่เนี่ยกลัวแล้ว
อีแกนี่ ตังค์ไม่มียังปากดีอีก
แม่อย่าทำแม่นะ
อย่างนี้มันต้องเชื่อ
แม่ แม่แม่ แม่แม่แม่เป็นไรแม่ แม่แม่ไม่เป็นไรแม่แค่ช้าแม่
บ้านนู้นก็ไม่ได้บ้านนี้ก็ไม่ได้บ้านนี้จะได้หรือเปล่าเนี่ย
ยังไงก็ต้องได้อะไรสักอย่างแหละ
ไปงั้นเราไปทวงกัน
สวัสดีครับมาทำไมครับ
พอดีพวกฉันมาเก็บเงินค่าบำรุงที่ดิน
ไม่มีเงินนะครับ
ไม่มีไม่ได้นี่มันจะเบี้ยวนี่วะ
มันไม่ได้เบี้ยวนะมันไม่มีจริงๆ
โอ้มันไม่มีไม่ได้นะวันนี้
ก็มันไม่มีไงวันเนี้ย
เฮ้ยมันมีควายอยู่เฮ้ยยึดควายมันเลย
ถ้าแกไม่มีเงินฉันเอาควายแกไปเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูลักเลงเราด้วยนี่แน่นี่แน่มา
ทำอะไรของแกเนี่ย
วันนี้ก็ซื้อนักมวยเก่าดิวะ
เฮ้ยอย่านะอย่านะ โอ๊ยแม่มึงช่วยด้วย
แม่แล้วอย่างนี้กูน่าจะหาผัวใหม่ตั้งนานแล้ว
โอ๊ย
นี่พวกเจ้าคนไหนเนี่ยไปขึ้นหลุมฐานไว้ข้างหลังข้าเดินตกลงมาหน้าดำหมดเลยเห็นไหม เอ้าแล้วพวกเจ้ามาหาข้าในครั้งนี้มีเรื่องอันใดมาปรึกษาข้าหรือ
ข้ามาจากหมู่บ้านแซ่หลง โดนพวกรัฐบาลรีดไถเงินเรื่องที่นา มันฆ่าพ่อแม่ข้าตายหมดทั้งสองคน ส่วนตัวข้านั้นหนีมาได้ เลยนำความมาให้ท่านเปาช่วยชำระความให้ข้าด้วย
อืมแล้วเจ้าล่ะ
ข้ามาจากหมู่บ้านแซ่คู่ ข้าถูกพวกมันรีดไถเอาเงิน แต่ข้าไม่มีให้ มันเลยยึดควายข้าไป ผัวข้าเข้าไปขวาง มันเลยฆ่าผัวข้าตาย ขอให้ท่านเปาช่วยชำระความให้ข้าด้วย
อืมแล้วแม่นางล่ะ
ข้าข้ามาจากหมู่บ้านแซ่หลงข้าถูกรีดไถเงินข้าไม่มีตายพวกมันพวกมัน เผาบ้านข้าข้าขอให้ท่านเปาช่วยชำระความให้ข้าด้วย
แล้วท่านล่ะ
ข้ามาจากหมู่บ้านแซ่คู่ ข้าถูกพวกรัฐบาลเก็บค่าภาษี แต่ข้าไม่มีให้ มันเลยฉุดลูกสาวข้าไป ข้าอยากจะขอให้ท่านเปาช่วยชำระความให้ข้าด้วย
อืมจันเจ้า
ขอรับ ท่านไต่เท้าเปา ท่านโคฟังครั้งนี้ท่านไต่เท้าเปาเรียกข้าพเจ้าจันเจ้ามาไม่ทราบว่ามีธุระอันใดกับข้าพเจ้าหรือ
ก็ชาวบ้านเหล่านี้ได้มาบอกข้าว่าโดนพวกรัฐบาลก่อความเดือดร้อนข้าจึงอยากให้ท่านไปสืบความมาว่าเป็นจริงเยี่ยงไร หากได้ความอันใดมาจงรีบมาบอกข้าอย่างเร่งด่วน
รับทราบไถ่เท้าเปา ท่านไต่เท้าเปาเฮ้ยใครวะแม่ช่างเหมือนเหลือเกิน นี่พวกท่านใช่ไหมที่ได้รับความเดือดร้อน
ใช่ค่ะ
นี่ท่านบ้านถูกไฟไหม้หรือเปล่า
ท่านรู้ได้ไงคะ
ทำไมจะไม่รู้ ดำทุย แล้วหัวหน้าหมู่บ้านของท่านล่ะ
นี่หัวหน้าหมู่บ้านค่ะ
ท่านหัวหน้าหมู่บ้าน ข่าวว่าในหมู่บ้านของท่านนี้ได้รับความเดือดร้อนใช่ไหม
ใช่
เขาทำอย่างไรบ้างอ่ะ
ก็อันนี้ก็บ้านโดนไฟไหม้ อันนี้พ่อแม่โดนฆ่า แล้วก็ ลูก คนผู้คนในหมู่บ้านก็โดน ทำร้ายด้วย
ใช่ใช่เพราะฉันไม่มีเงินให้พวกมันพวกมันก็เลยทำร่างกายแม่ของฉัน
เออใช่ฉันไม่มีเงินให้มันมันก็เลยลักทรัพย์สินฉันไปหมดเลย
ข้าขอบใจท่านมากแล้วข้าจะนำเรื่องนี้ไปเรียนท่านเปาให้ ขอบใจท่านมาก เอหมู่บ้านนี้ก็แปลกดีนะ ต้นเป็นหมากลูกเป็นมะพร้าว สงสัยแถวนี้เขาจะเรียกว่ามะพร้าวนี่ ว่าท่าน
ขอต้อนรับท่านจันเจ้า
พวกท่านใช่ไหมที่ได้รับความเดือดร้อน
ใช่
ในหัวหน้าหมู่บ้านท่านล่ะ คารวะท่านหัวหน้าหมู่บ้าน
เฮ้ยนี่ค่ะสวยใช่ไหมล่ะ
สวัสดีโต ได้ข่าวว่าในหมู่บ้านของท่านนี้ได้รับความเดือดร้อนใช่ไหม
ใช่ในหมู่บ้านของข้าได้รับความเดือดร้อนจากรัฐบาลรายนี้ถูกขโมยควายแล้วฆ่าผัวส่วนรายนี้ถูกฉุดลูกสาวไปส่วนผู้คนในหมู่บ้านข้าก็เดือดร้อนตั้งมากมายผู้คนส่วนมากถูกรีดไถเงินจากพวกรัฐบาลตอนนี้หมู่บ้านพวกข้าเดือดร้อนมากยังไงก็ขอให้ท่านจันเจ้าช่วยไปกราบทูลท่านเปาให้ข้าด้วย
ได้เลยข้าจะนำเรื่องนี้ไปเรียนท่านเปาให้ขอบใจพวกท่านมาก ท่านเปา คารวะท่านไต่เท้าเปา
ท่านจันเจ้า จากการที่ข้าได้มอบหมายท่านไปสืบราชการลับมาได้ข่าวว่าอย่างไรบ้าง
ท่านไต่เท้าเปาจากการที่ท่านได้ให้ข้าพเจ้าไปสืบราชการในหมู่บ้านแส่คู่และหมู่บ้านแส่หลง ชาวหมู่บ้านแส่คู่และหมู่บ้านแส่หลงได้ให้การกับข้าพเจ้าว่าความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นเป็นความเดือดร้อนที่เกิดจากภาครัฐบาลจริงขอรับท่านเปา มีต้นมะพร้าวด้วยนะ
หากเป็นเช่นนั้นจริงหวังเช่า อ่าน จงไปนำตัวผู้กระทำความผิดมาพบข้า
เอาเสือมาทานเลยวะเอาวางไว้
คารวะท่านไต่เท้าเปาข้าได้นำตัวผู้ต้องหาและหัวหน้าหมู่บ้านมาพบท่านแล้ว ข้าอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าหัวหน้าหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านนี้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่เคยทำความเดือดร้อนให้แก่ลูกบ้านและสังคมเลยขอรับท่านเปา
เป็นเช่นนั้นจริงหรือ
จริงค่ะ
หากเป็นเช่นนั้นจริง พวกเจ้าก็ทำความดีมาโดยตลอด ซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้นำที่ดีแก่ประชาชน หากเป็นเช่นนั้นจริง ข้าจะให้นำเรื่องกราบทูลฮ่องเต้ ให้เลื่อนชั้นยศแปดชั้นยศ เพราะพวกเจ้ากระทำความดี หากบ้านไหนเมืองไหนมีคนเยี่ยงเจ้าทั้งสองเป็นจำนวนมาก บ้านนั้นเมืองนั้นจะต้องเจริญยิ่งขึ้น ส่วนเจ้า ฟาดาแซ่เจียง เจ้ามีมูลความผิดไม่ถึงต้องโทษประหาร ข้าจึงขอให้ท่านพ้นผิด ส่วนพวกเจ้าสองคน ไอ้สำรวย ไอ้ลืมคำ พวกเจ้า ช่อลาภบังหลวง ฆ่าเจ้าทรัพย์ลักควายเผาบ้านข่มขืนกระทำชำเรา การกระทำเช่นนี้ให้อภัยไม่ได้ บังอาจ หวังเช่ามาหัน ไปนำเครื่องประหารหัวสุนัข พวกเจ้าสองคน หากบ้านไหนเมืองไหน มีคนเยี่ยงเจ้าทั้งสองเป็นจำนวนมาก บ้านนั้นเมืองนั้นจะต้องล่มจม เพราะพวกเจ้าทุจริต นำเงินไปบำเรอตัวเองให้มีความสุข บ้านเมืองเราไม่ต้องการคนเยี่ยงพวกเจ้า หวังเช่าอาหาร ปะ หาร
ไปพวกเรา กลัวเหรอ ทำไมตอนนั้นถึงไม่คิด ตอนนี้มากลัว อยากตาย
ฉันรู้สึก สูงยิ่งใหญ่กับสังวรข้าราชการ หน้าที่ ใจเราเพื่อ สร้างประโยชน์ มีคำสั่ง สังเวทียิ่งใหญ่ ด้วยหลักการ ศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชี
ขอเชิญผู้แสดงทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็นรุ่นม สาม ของปีนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีบางส่วนม สอง